สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติศิลปิน นักแสดงชายจากเกาหลีใต้ โดคยองซู หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักเขาในนาม D.O. EXO D.O เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันเขาอายุ ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม และเขามีกรุ๊ปเลือด เอ ดีโอ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยคยองฮีไซเบอร์ ดีโอ เดบิวต์อย่างเป็นทางการในฐานะสมาชิกวง EXO ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ก่อนที่เขาจะเดบิวต์ เขาได้เป็นเด็กฝึกกับทางค่ายเพลงดังอย่าง เอส เอ็ม Entertainment และใช้เวลาฝึกฝนประมาณ สอง ปี หลังจากนั้นเขาก็เริ่มมีผลงานทางด้านการแสดง ในซีรีส์เรื่องแรกคือเรื่อง It's Okay That's Love ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยความสามารถของเขาทำให้เขาได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่มาครองได้สำเร็จ และนอกจากผลงานเพลง เขายังมีผลงานทางด้านการแสดงให้แฟนๆ ได้ติดตามกัน ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์และซีรีส์อีกมากมาย อาทิเช่น Pure Love My Annoying Brother Positive Physics Room Number Seven one hundred Days My Prince Along with the Gods The Two Worlds และ Swing Kids ด้านชีวิตส่วนตัวในวัยเด็ก ดีโอ เริ่มสนใจในการร้องเพลงตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษา และเขาได้เข้าร่วมการแข่งขันร้องเพลงท้องถิ่น ในช่วงที่ศึกษาในโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย และในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาได้เข้ากรมรับใช้ชาติเป็นเวลา สอง ปี และได้ปลดประจำการในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนี่เป็นประวัติเพียงส่วนหนึ่งของ ดีโอ เท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากแฟนคลับของ ดีโอ ติดตามผลงานต่างๆที่จะมีขึ้นในภายภาคหน้า และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท้ายที่สุดอยากจะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ